สบายดีสวัสดีครับถักไทย FC พี่น้องสองฝั่งโคงที่ติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยคครับพี่น้องณนะประเทศแคนาดาครับตอนน้เวลาซีทุ่มกอนนอนครับพี่น้องถักไทยพี่น้องฟังไทยฟังเล่าร่วมทั้ง f อพี่น้องไทยเล่าที่ติดตามอยู่ทั่วโลกบา,บาวาเิเป็นทั้งยุโรปแล้วก็ทั้งอเมริกานะครับพี่น้องครับก็จะ่ริ่มฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามและก็คอมเมนต์เข้ามาได้หลายครับพี่น้องทั้งช่องยูทูบวิธีคนสองฝั่งโคงงสด็จบอร์าดคลิปใหม่ๆนะครับ ประเด็นเรื่องนี้ครับเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในสปปลาวว่งเล็บนะครับบางคนนะครับนี่ผมต้องมานําเสนออีกประเด็นเกี่ยวกับตำรวจเพราะว่าก้อนน้านี้ผมนําเสนอเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในสปปลาวบางคนนะครับที่แต่งตัวบอสุภาพอ่าหล้วก็ไปขอเงินอ่าค่าซุกอยูยังต่างๆนะครับเหตุให้เสียภาพพลตำรวจในสปปลาวนะครับเป็นสิ่งที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็มีสังคมในสปปเล่านะครับในประเทศเล่ากับมีการกดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์กันไปมาๆต่างๆนาน้านะครับบางคนก็บ,บอกว่า,าสมควรเอาออกมาแชร์บอกให้มีตำรวจแบบนี้ในสปปเล่าบางคนก็บ,บอกว่าเป็นตำรวจปลอมนะครับก็คือบอตองการให้เอาออกมานําเสนอนะครับอันนี้คือสังคมบางคนก็อยาขู่บางคนที่เสียผลประโยชน์กับอยาคู่เกี่ยวกับข่าวแบบนี้นะครับเมือนี้ครับพี่น้องครับ เกี่ยวกับตำรวจคือเก่านะครับอันนี้คือเอฟซีพี่น้องท่าสอปปล่าวนะครับพ่นส่งมาห้นําเสนอ,อคลิปนี่ก็คือโดนเติบแล้วล่ะครับพี่น้องผมบ่มีเวลานะครับเหตุเกิดขึ้นนะครับพี่น้องอยู่เมืองอเมืองอนุว้งนะครับแข็งไส่สมบูรณ์นะครับก่อนอื่นไปเบิ่งคลิปก่อนพี่น้องไปเบิ่งคลิปไปฟังคลิปก่อนอาว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ เฮ็ดแบบใดนะครับฟังคลิปเอาแล้วก็เบึงหน้าเบึงตาเอาภาพอาจจะบ่ชัดเจนนะครับเพราะว่าเป็นการแอบถ่ายนะครับพี่น้องครับคอมเมนต์เข้ามาครับอฟังเออเอาสุจริตเจ้าหน้าที่สุเจ้าตก็ฟังประชาชนเลยสิบบอดคุณกู้ใหญ่เพ็รสุเจ้าตเป็นเจ้าหน้าที่สิบฟังประชาชงเลยสินวะเนี่ยคลิปแม่เนี่ยคลิปแม่เจ้าก็ต้งนี้คลิปแม่เจ้าก็ต้องจฮ้ยรถไฟ อายขับไปตรงนี้ก็ถึงเลยขัไปาไดี้ก็ถเลยขัไปเางนี้ก็ถึงเลยับไปทาน้ก คยเลยนคั <ider> ้อ้ <Luc> <adia> <Q> ่ไอ้มุมไอ้บกดียพอจบ้โอดรีับแต่มนีไต้อมีี้อมีนี้้าว้กระตืกันนี้มห้ากฟงนะเป็นภาษานน่ะันหว่้า้าม่กับาทนี้ทุกบาทก็ุ้มามาไดอยู่ก่อนนั่น มันก็ิงมันต้องมีขันตัเลือนเมืนันใย่มันก็ต้องมีคันตัเือนีมาเออไม่ยังก็จิ๊บไปไ๊บใหมยังก็จิจใช่ตัวบอกความมายมัต้องมีันตัเือนาจะเลือเลยโอเค่าขดใจทายก็ทายก็ทายเขาก็ทายอยู่เขาทายอยู่มวยาน เจ้ารนามาเรียนมาบีบอันนี้ควายเด็ด <auf> ต <Eso> ัวน <dragon> ี <auf doors> ้มาเดียดเดียวคนไม่ใช่ควายจริงใจเลยตัวจริงใจต้องจับมือเลยจับมือควายแม่มาบีบอย่าเขียนเจ้าเฮี้ยนเหรอเจ้าเฮี้ยนเหรอคนล่าเขาเขามีเขียนเหรอทำไมจะไปวอดจะตีพี่น้องจะไปโอเคนะครับพี่น้องเบิ่งคลิปฟังคลิปฟังเสียงเว้าเนาะก็คือยืนยันว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอ่าบ่แม่นตำรวจปลอมอีกเด้อจะได้ชีงหน่อยสิว่าเป็นตำรวจปลอมอีกนะครับพวกที่เสียผลประโยชน์นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าในคลิปนี้นะครับตามที่เจ้าของคลิปเนี่ยทโธม่า,มาเล่าให้ฟังก็คือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจคนนี้เนี่ยเคยไปขอเงินเขาหลายเท่อแล้วนะครับประเด็นก็คือว่าเขาขับรถจักรหรือว่ารถมอไซค์เนี่ยขับออกไปข้างนอกเผื่อว่าเจ้าหน้าที่สองคน,นเนี่ยเจ้าหน้าที่สองคนเนี่ยคือนั่งกินเหล้ากินเบียร์อยู่ขางทาง มาเนี่คือสภาพเจ้าหน้าที่ตำรวจสองคนนี่นี่คือสภาพบอปกติอยู่แล้วเบนบอกแต่คือเวลานอกราชการนะครับนั่งกินเหล้ากินเบียร์เสียงดังอยู่แล้วนะครับตำรวจแต่ว่าประชาชนนี่ชาวบ้าบานี่ขับรถผ่านไปเขาบอกว่าขับรถเสียงดังนะครับเขาขับรถตามมาตามมาสิปับ๊บสิไหมสิปั๊บเอาเงิน ตามมาเขาเข่าบ้านเขาเฮือนเขาแล้วนะครับยังไปเคาะประตูศิลาเขาออกมาศิลาเขาออกมาคือให้เขามาเคี้ยให้เขามาเสียขาปั๊บเอิญเขาไปเสียขาปั๊บให้เขามาเคี้ยขั้นบ่ออยากเขาคุกขั้นบ่อยากไปหองการให้เขามาจ่ายเงินเรื่องเสร็จจบนะครับเป็นยังจะเขานําเสนอเป็นยังจะเขาส่งขอมูลนี่มาเพราะว่า มันบริเกิดเหตุการณ์แขังหนึ่งสําหรับเขาเขาบอกว่าเป็นตํารวจคนเก่าคนเดิมเหมือนกันแก่งเขาเหมือนต่องการเงื่อจากเขานะครับพี่น้องอ่าขั้นท้าเปรียบเทียบพี่น้องครับอ่าอยู่ในประเทศไทยถึงสมีการหลีดไทยกับมีคือกันนะครับพี่น้องแต่ว่ามันบอถึงขั้นจะต้องไปเคาะประตูบานประตูเฮื่อนขนาดนั้นเห็ุคืออึดอึดหิวหิวขนาดนั้นเพราะว่าขั้นตํารวจนอกเครื่องแบบกับเสบวานะครับอันนี้คือสภาพตํารวจมันกับเม้าคือกันอ่าเมนบอก เหมือนว่าขาดเงินซื้อเหล้าซื้อเบียร์หรือเปล่านะครับถึงขั้นต้องตามไปอะไรจะขยันทําหน้าที่ขนาดนั้นทั้งทั้งที่เวลาที่อ่าส่วนหลายนะครับพี่น้องเวลาส่วนหลายก็คือตํารวจในสปป,ปเลาาส่วนหลายถามเป็นเวลานอกราชการเป็นไหมครับส่วนมากก็คือจะติดต่อไม่ได้จะไม่ค่อยสนใจอยู่แล้วเนี่ยนะครับเวลาประชาชนโทรถามโทรเอืน่นใส่บริการต่างๆเป็นไหมครับเพิ่นกับบอคอยอยากขับสายเพราะว่ามันเป็นเวลานอกราชการ อันนี้ดึกด็กนๆดินตำรวจกับบริษายเครื่องแบบนั่งกินเหล้ากินเบียร์กันเมาเสียงดังอาประชาชนขับรถผ่านมาบอกว่าเสียงดังขับรถไล่ตามเขาแล้วไปค้องเงินเขาหอดบานเคาะประตูเขาบะหายกระเทียงกันคือในนี้คลิปนี่แหละครับพี่น้องอันนี้นี่คือฝากนําเสนอนะครับจากเมืองอนุวงศ์แข็งไสสมบูรณ์นะครับเห็นหน้าค่าตาเอาพี่น้องครับเจ้าของคลิปกับบอก,กาที่จะโพสเองนะครับ ก็ต้องการให้วิธีคนสองฝั่งโคงที่การนํำเสนอนะครับหรือว่าเป็นกระบอกเสียงให้กับพี่น้องในฝั่งสปปลาวนะครับผมการนํำเสนอให้นะครับพี่นอ้องสังคมในสปปลาวก็คิดเอาน้ากันนะครับว่าเจา้าหน้าที่ตำรวจเฮ็ดแบบนี้นี่มันเหมาะสมบ่ครับอันนี้คือวงเล็บนะครับพี่น้องบริเวณตำรวจทั้งหมดในสปปลาวเลยเป็นแบบนี้ก็ยังมีอยู่ในสังคมลาวเพียงแต่ว่ายุคนี้ครับพี่น้องมันเป็นยุค อินเทอร์เน็ตยุคอินเทอร์เน็ตมีมือถือนะครับแอบถ่ายลักฐานต่างๆนะครับส่งต่อกันได้นะครับแล้วแล้วที่มันเกิดขึ้นแล้วมันไม่เป็นข่าวอีกจํานวนมากหรือมีคนถ่ายคลิปแล้วแต่ไม่กล้าโพสต์ลงเพราะว่าเจ้าหน้าที่มีอํานาจอยู่แล้วนี่อาจจะไปขู่เค้นเขาถึงบ้านก็ได้นะครับอันนี้นี่คือปัญหาในสบปลาวนะฮะ โอเคครับขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องวิธีคนสองฝั่งโค้งพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาครับสืบประผาดคลิปใหม่ๆนะครับทรงขอมูลมากครับพี่น้องทางสับบล่าวนะครับทางวอตส์แอ p นะครับเทปโยบอมี่ทางที่จะเปิดเผยเบอร์โทรแน่นอนนะครับนะครับเป็นจัญญาบันขอบคุณครับสวัสดีครับ